BPO Medusa คันเบ็ดเสาอากาศ คันเบ็ดสไลด์ สินค้าโดย BPO Fishing Racing Medusa จัดอยู่ในประเภทของคันเบ็ดสไลด์เพื่อตอบโจทย์การใช้งานและการพกพาที่สะดวกสบาย โดยขนาดของซองเพื่อการจัดเก็บความยาว 58 เซนติเมตรส่วนตัวสินค้าเมื่อจัดเก็บเรียบร้อยความยาว 50 เซนติเมตรมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบ Bait Casting และ Spinning ดีไซน์ตัวคันเบ็ดด้วยโทนสีดำเงา ตัดขอบตกแต่งด้วยเส้นด้ายสีเงินและสีแดงผสมผสานเนื้อไม้ก๊อกวัสดุธรรมชาติสำหรับตัวที่นนวดรีวิวอยู่นี้เป็นประเภท Bait Casting นะครับ สเปคขนาดความยาว 6 ฟุต 6 นิ้วแบบ 7 ท่อน Power Medium Heavy Action Fast เวทสาย 8-17 ปอนด์ เวทเหยื่อ 7-28 กรัม น้ำหนักของคันเบ็ด 135 กรัม ตัวเนื้อ blank พันทับด้วย X Cross เสริมความแข็งแรงของตัวคันเบ็ดเพื่อสร้างความมั่นใจในการใช้งาน พร้อมการวางชุดไกด์จำนวน 9 ตัวรวม tip top frame stainless steel วงในวัสดุเซรามิก ทนต่อความร้อนทนต่อการเสียดสี ชุดด้ามจับทรงพุดเดิ้ลท่อนบนเนื้อไม้ก๊อกวัสดุธรรมชาติ ส่วนด้ามท่อนล่างดีไซน์ด้วยความสวยงามทรงเบสบอลพร้อมปั๊มตาโลโก้ BPO ที่มีเอกลักษณ์เรียวซิสโทนสีดำเงาวัสดุ ABS Foregrip เลือกใช้วัสดุอลูมิเนียม CNC ด้วยโทนสีเงินเงาและดำดูลงตัว ด้วยออปชันและการดีไซน์ที่ลงตัวในรูปแบบของคันเบ็ดสไลด์เพื่อตอบโจทย์การใช้งานแบบพกพาสายท่องเที่ยวมีกันหรือยังครับ BPO Medusa คันเบ็ดเสาอากาศคันเบ็ดสไลด์สินค้าโดย BPO Fishing Racing